บอย หน่อง ภัทร์ และวันใหม่ สภาพจิตใจยังไม่ดี หลังสูญเสียคุณแม่งามทิพย์จากโรคมะเร็ง กลายเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียที่สะเทือนหัวใจหนักมาก สำหรับการจากไปของคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ คุณแม่ผู้เป็นศูนย์รวมความรักของครอบครัวพระเอกชื่อดังอย่างบอยปกรณ์ ซึ่งการสูญเสียในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าให้กับแฟนๆ ที่ติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้อย่างมาก โดยบอยปกรณ์ได้ออกมาโพสต์อาลัยคุณแม่ พร้อมแจ้งกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลที่จะถูกจัดขึ้น ณ วัดพระศรีมหาธาตุ วรมหาวิหารบางเขน ณ ศาลาเกษณี หลังจากเคลื่อนย้ายร่างคุณแม่งามทิพย์มาถึงวัด บอยปกรณ์ หน่องธนา ภัทรและน้องวันใหม่ ยังคงเข้มแข็งทำหน้าที่ลูก กั้นน้ำตา ต้อนรับแขก และสื่อมวลชนที่มาร่วมงานอย่างเต็มที่ แม้บรรยากาศภายในงานจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ด้านเหล่าคนบันเทิงก็ได้ส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความอาลัยอย่างมากมาย อีกทั้งยังมีเฟย์ พรปวี ออฟพงษ์พัฒน์ ยิปโซ หนุ่มกรรชัย เต้ยจรินพรได้อีกมากมาย ที่มาร่วมรดน้ำศพ ทั้งนี้ก่อนเริ่มพิธีรดน้ำศพนั้น บอยปกรณ์ได้ออกมาพบปะสื่อมวลชน พร้อมเผยสั้นๆว่าตนและน้องๆ ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ เพราะอยู่ในอาการเสียใจ ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ ก่อนจะเดินกลับเข้าไปยังศาลาได้ทำพิธีรดน้ำศพต่อไป ทั้งนี้มีการเปิดเผยเบื้องต้น ว่าคุณแม่งามทิพย์นั้นได้เสียชีวิตลงจากโรคมะเร็ง ที่เป็นมาอย่างยาวนาน โดยก่อนหน้านี้ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ อย่างไรก็ตาม คงต้องรอบอยปกรณ์และน้องๆพร้อม ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้ง